สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่อง ขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนคร โดยเซลล์พี่นกค่ะ นี่อันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ตั้งแต่หยุดปีใหม่มาหายไปยาวเลยค่ะ จริงๆไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็มาทำงานทุกวันนี้แหละ แต่ว่าไม่มี product ใหม่ๆ มาอัปเดตเลย แต่วันนี้บอกเลยว่ามีสินค้าใหม่มานำเสนอค่ะแทนแท้นี่เลยด้านหลังเซลล์พี่นกตรงนี้นะคะ คือ New PCX ค่ะโฉม 2023 ฟังไม่ผิดค่ะ อันนี้คือ New PCX โฉม 2023 ค่ะ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง จะบอกว่าอันนี้เซลล์ก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ ไม่รู้เลยว่าจะมีสีใหม่ แต่สังหรณ์ใจอยู่ว่าช่วงแบบก่อนปีใหม่อะค่ะ PCX ขาดตลาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ของโฉม 2022 เนี่ย ของทางร้านเนี่ยมีขายก็ไม่ครบสี แล้วลูกค้าก็จองเยอะมาก แต่ไม่รู้ว่าจะมีสีใหม่ออกมา จนวันนี้ค่ะ วันนี้ตอน 4 โมงเย็นนะคะ มี PCX New PCX โฉม 2023 มาลงที่โชว์รูม สเปคมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อันเนี้ยเซลล์พี่นกยังไม่เห็นข้อมูลทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้ให้ดูสีก่อน ที่แน่ๆนะคะ ที่พาชมวันนี้เอามาใกล้ๆหน่อยค่ะ อันนี้นะคะ PCX ที่แบบ มาให้ชมวันนี้เป็นรุ่น Standard นั่นก็คือในส่วนของดิสหน้าแล้วก็ดรัมเบรกด้านหลังนะคะ ทั้ง 3 สีคือ Standard ทั้ง 3 สีเลย สิ่งที่เปลี่ยนไป นั่นก็คือเฉดสีที่เปลี่ยนนะคะ อย่างคันนี้เริ่มจากคันนี้โฉมก่อนหน้านี้ก็มีสีดำแต่ดำของ New PCX โฉม 2023 เป็นสีดำเงาค่ะ ตอนแรกมองมานะคะ รู้สึกเหมือนแบบเหมือนรถเล็กลง แต่จริงๆแล้วเนี่ย dimension เท่าเดิมนะคะ dimension ก็คือในเรื่องของความกว้าง ความยาว ความสูง รวมถึงน้ำหนักตัวรถนะคะ เท่าเดิม เท่าโฉมเดิมเด๊ะๆเลย แต่มองมาแล้วแบบ เหมือนรถเล็กลงนะคะ เนื่องจากว่าสีเดิมเนี่ยให้เป็นสีดำด้าน เขาก็จะเห็นพวกแบบเส้นสายนะคะ ขอบของรถเนี่ยชัดเจนขึ้นทำให้รถดูมีมิติ ส่วนพอมาเป็นตัวสีเงานะคะ ก็เลยทำให้รถเนี่ยดูแบบเหมือนเล็กลงนะคะ เหมือนมีความน่ารัก มีความคิ้วมากขึ้น แต่จริงๆแล้ว dimension คือเท่าเดิมนั่นเองนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์อย่างที่บอกบล็อกเครื่องยนต์เนี่ย ถ้าดูจากสเปคที่ให้มาในตัวรถเนี่ยก็คือ 157 ซีซีเหมือนเดิมนะคะ แต่ยังไม่ได้ดูว่าในเรื่องของ gen ของ หัวฉีดหรือว่าระบบ ESP Plus ที่ให้มาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เดี๋ยวอันนี้ติดไว้ก่อนนะคะอ่ะมาดูสีที่ 2 กันค่ะ สีที่ 2 นะคะจะเป็น PCX สีขาว อันนี้ก็จะเป็นสีขาว ที่เป็นสีเงาเหมือนกันนะคะ เป็นขาวตลอดทั้งคันเลย เบาะสีดำนะคะ ตัดกับกระจกสีดำแล้วก็จะเป็นพวก ที่พักเท้าต่างๆสีดำ สีที่3นะคะนี่ให้ดูกัน อันนี้จะเป็นในส่วนของสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินตัวนี้เป็นสีน้ำเงินสีใหม่ที่เพิ่มมา แต่แอบคล้ายเจนก่อนนี้นะคะ ที่ไม่ใช่เจนที่ขายใน 2022 นะคะ คือก่อนหน้านั้นอีกจะมีสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ สีคล้ายๆกันเลย อันนี้ก็ให้เป็นน้ำเงินสีเงามานะคะ เดี๋ยวให้ดูตลอดทั้งคันเนาะว่าแบบ ของเขาสีโดนใจไหมนะคะ ในส่วนของโลโก้นะคะ โลโก้ที่มากับตัวรถเนี่ย ก็จะเป็นโลโก้สีเงินนะคะ เข้ากับตัวรถ แล้วก็ตัว ล้อแม็กนะคะ จะเป็นสีดำ อย่างที่บอกนะคะ ทั้ง 3 คันเนี่ยให้สีที่เป็นสีเงาทั้งหมดเลยนะคะPCX เนี่ยในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ รู้สึกว่าให้ในส่วนของบล็อกเครื่องยนต์ที่เป็นบล็อกเดิมก็คือเครื่องที่เป็นESP Plus นะคะ หัวฉีดแบบ PGM FI นะคะตัวนี้ เนาะเป็น Single Overhead Camshaft นะคะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรกระบอกสูบก็คืออยู่ที่ 157 cc นะคะ ในส่วนของความกว้างกระบอกสูบคูณระยะชักเนี่ยจะอยู่ที่ 60 คูณ 55.5 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัดก็เท่าเดิมนะคะ อยู่ที่ 12 ต่อ 1 แล้วก็อย่างที่บอก Dimension เนี่ย อย่างสีดำเนี่ยเห็นเหมือนจะเล็กลงนะคะ แต่ว่า Dimension คือเท่าเดิม นั่นก็คือความกว้างของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 742 มิล ความยาวนะคะ ก็คือตั้งแต่ส่วนล้อหน้าไปจนถึงด้านท้ายเนี่ยอยู่ที่ 1,935 มิล แล้วก็ความสูงนะคะ ของตัวรถตลอดทั้งคันเนี่ยอยู่ที่ 1,108 มิลลิเมตร ระยะห่างฐานล้อก็เท่าเดิมนะคะ จากล้อหน้าถึงล้อหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 1,313 มิลลิเมตร ส่วนน้ำหนักนะคะ น้ำหนักของตัวรถก็เท่าเดิม นั่นคือในส่วนของตัว Standard นะคะอยู่ที่ 129 กิโลกรัม แล้วก็ในส่วนของ ABS จะอยู่ที่ 131 กิโลกรัม ซึ่งถ้ารถจริงมาจะเอามาให้ชมอีกทีนึง ในเรื่องของระบบเบรกฟังก์ชันก็ยังให้มาเหมือนกัน ก็คือตัวที่เป็น Standard ให้ในส่วนของดิสเบรกด้านหน้านะคะ เป็นแบบ combined brake ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกนะคะตัวนี้ นอกจากระบบเบรกที่เหมือนเดิมนะคะ ก็ในเรื่องของยางก็ยังให้ยางขนาดเดิม นั่นก็คือในส่วนของยางหน้านะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 110/70 ขอบ 14 ส่วนยางหลังนะคะจะอยู่ที่ 130/70 เป็นไซส์ขอบ 13 นะคะ ซึ่ง ก็จะเล็กกว่าในส่วนของล้อหน้า 1 นิ้วนั่นเองค่ะ ค่ะ นอกจากในเรื่องของแบบพวกระบบเบรกยางนะคะ ยังเป็นไซส์เดิมในส่วนของความสูงของเบาะนะคะ จากเบาะถึงพื้นเนี่ยก็คืออยู่ที่ไซส์เดิมนั่นก็คือ 164มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกคือถ้าดูสเปคที่ให้มาเนี่ย มันคือเครื่องตัวเดิมนะคะบล็อกตัวเดิม แต่ว่าสิ่งที่เซลล์พี่นกแปลกใจคือตัวนี้นะคะ เวลาที่เราเปิดใต้เบาะนะคะ เดี๋ยวให้แอดมินพามาดู อาจจะต้องมาฝั่งนี้นะคะ มองไม่เห็นตรงนี้นะคะ อันนี้ Eco Sticker ที่ให้มา ให้ในเรื่องของปริมาณสิ้นเปลืองพลังงานนะคะ อยู่ที่ 52.6 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งแปลกว่าถ้าเป็นเครื่องบล็อกเดิมทำไมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันถึงทำได้ดีขึ้นนะคะ ตัวที่ขายโฉม 2022 เนี่ยจะอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อลิตร เลยทำให้ยังไม่มั่นใจว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตรงจุดไหนบ้างนะคะ ก็เลยติดไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของตัวสเปค และก็ออปชันที่ ทำให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของตัว New PCX โฉม 2023 ทำได้ดีกว่า ติดไว้นะคะ แล้วถ้าใครที่อยากรู้อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ให้ดูกันพอหอมปากหอมคอ มาทั้ง 3 สีก็ให้ดูครบทั้ง 3 สีเลยค่ะสำหรับ New PCX โฉม 2023 นะคะ รุ่น Standard ค่ะ กดติดตามไว้นะ พรุ่งนี้จะมี New PCX ที่เป็น ABS มาให้ชมกันค่ะ กดติดตามไว้นะสำหรับวันนี้เซลล์พี่นกขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ